สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ vivo X60 Pro Plus มือถือเรือธงจากค่าย vivo ใช้คำว่าเป็นรุ่นท็อปเลยทีเดียว จัดเต็มกับสเปคที่มาพร้อมกับกล้องสุดเทพ ความละเอียดนี่ โอ้โห พี่แกนี่ใส่ยับยับเลยครับ ส่วนมันจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนั้น และมีสเปคอะไรบ้างที่น่าสนใจ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาทำความรู้จักพร้อมกันเลยครับกับผมนายแฟม let's go เดี๋ยวก่อนไปชมคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับ จัดทำขึ้นมาด้วยความที่อยากจะนำเสนอกับทุกๆ คนจริงๆ ซึ่งถ้าทุกคนอยากจะสนับสนุนช่องเราครับ ตอนนี้เราเปิดร้านใหม่ครับ ZZT Shop เบื่อกันหรือยังครับ ที่เราต้องพกสายชาร์จ หัวชาร์จ และแบตเตอรี่สำรองไปพร้อมกัน จะดีกว่าไหมครับถ้าว่าทั้ง 3 อย่างนี้เนี่ยรวมกันในเครื่องเดียว กับตัว Remax RPP 20 แบตเตอรี่สำรองที่เป็นมากกว่าแบตเตอรี่สำรอง ที่เป็นได้ทั้งหัวชาร์จไว 18 วัตต์ power bank สำรองจำนวน 15,000 มิลลิแอมป์ที่มีสายชาร์จภายในตัวถึง 2 สาย และมีช่องเสียบเพิ่มอีก 2 ช่อง รวมกันเป็นชาร์จพร้อมกัน 4 ช่องเลยทีเดียว และตอนนี้ต้องยอมรับว่าขาดตลาดมากครับ แต่ว่าทางร้านยังคงมีสินค้าอยู่ และแถมยังมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีด้วย หากสนใจสินค้าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสนับสนุนช่องได้เลยครับ ในปลายเดือนธันวาคมเราเห็น vivo X60 และก็ X60 Pro เนี่ยเปิดตัวมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ล่าสุด X60 Pro Plus มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มไม่แพ้กับรุ่นน้องเลยทีเดียว เพราะว่ารุ่นนี้ครับในด้านของหน้าจอและการดีไซน์ขนาดหน้าจอตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 6.56 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเป็น Full HD Plus ครับชิดหน้าจอที่เลือกใช้เป็นชนิด AMOLED นะครับซึ่งเป็น AMOLED แบบขอบโค้งด้วย ยังไม่สะใจกับเรือธงค่ายนี้ครับมาพร้อมค่า refresh rate สูงอยู่ที่ 120 Hz Touch Sampling Rate นะครับสำหรับการ Touch โดยเฉพาะ 240 Hz รองรับ HDR10 Plus ด้วยนะครับ มี Wide Color Gamut ที่เป็น P3 ด้วย และยังมีเรื่องของการรองรับ Contrast สูงไปถึง 6 ล้านต่อ 1 เลยนะครับ แน่นอนครับ ความที่ว่า vivo จัดเต็มเรื่องหน้าจอขนาดนี้นะครับ แน่นอนครับ หน้าจอเนี่ยได้รับการรับรองมาจาก SGS Eye Care Display นะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถทำให้ค่าเบี่ยงเบนสีเฉลี่ยของหน้าจอเนี่ยน้อยกว่า 5 นะครับ หรือแทบไม่เจอความผิดพลาดความผิดปกติของสีเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสุดๆเลยแหละครับ เรื่องของหน้าจอรุ่นนี้ถือว่าแบบโอ้โหจัดเต็มนะครับ ไม่แพ้กับรุ่นเรือธงรุ่นอื่นๆในค่ายอื่นๆเลยนะครับ และรวมไปถึงการดีไซน์ฝาหลังที่ถือว่าโดดเด่นพิเศษมากๆเลยครับ เริ่มจากการจัดวางโมดูลกล้องครับ ต้องยอมรับว่ารอบนี้ดีไซน์มาสวยมากในส่วนตัวผมเองเนี่ยก็โหเห็นแล้วแบบ น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของการที่ว่าฝาหลังเนี่ยจะเป็นแบบหนังนะฮะก็เลยทำให้รุ่นนี้นี่คือแบบโอ้โหดีมากครับ จับแล้วแบบโอ้โห ด้วยความเป็นหนังเอาจริงๆไม่ใส่เคสก็สวยมากๆเลยครับ และมีความจัดโมดูลกล้องแบบใหม่สไตล์ Seed ด้วยนะครับที่มาจับมือกับ vivo นั่นเองครับ ส่วนเพิ่มเติมของรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 190.6 กรัมนะครับถือว่าไม่ได้หนักมากเลยนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผู้หญิงก็ถือว่าถือได้ครับผู้ชายนี่ถือได้ดีเลยแหละครับพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Type C แน่นอนครับน่าเสียดายตรงแจ็ครูฟัง 3.5 ครับตัดทิ้งแล้วเรียบร้อยนะครับผมแน่นอนว่าเรือธงนี่ไม่มีมาให้อยู่แล้วครับส่วนมาดูในเรื่องของการทำงานของรุ่นนี้กันบ้างครับแน่นอนครับรุ่นนี้เป็นเรือธงครับจัดเต็มกับ CPU ตัวแรงครับ Qualcomm Snapdragon 888 นะครับผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร Clock Speed สูงสุดของตัวนี้จะอยู่ที่ 2.84 GHz ครับ GPU เป็น Adreno 660 พร้อมรันด้วย Android 11 นะครับ และก็ Origin OS เวอร์ชัน1.0 ด้วยครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกของค่าย vivo เลยนะครับ ที่ใช้เป็น Snapdragon ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมาก และยังไม่พอนะ ในด้านของ RAM กับ ROM ก็น่าสนใจครับ ตรงที่ RAM เนี่ยเป็นแบบ LPDDR5 ด้วยนะครับ ก็จะมีความไหลลื่นพอสมควร RAM มีให้เลือกอยู่ที่8 GB แล้วก็12 GB ROM เนี่ยจะมีเลือกอยู่ที่ 128 GB แล้วก็ 256 GB ครับ ซึ่ง ROM เป็นแบบ UFS 3.1 ด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีนิดนึงก็คือไม่ได้รองรับ micro SD card เพิ่มนะครับ ส่วนเรื่องกล้องครับ อันนี้จะมีdetail นิดนึงครับ ต้องบอกว่าความสามารถด้านกล้องรุ่นนี้จัดเต็มจริงๆครับ โดยรุ่นนี้จะมาพร้อมกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวครับ ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.6 เท่านั้นนะครับ แต่จริงๆ มันจะมีเล็กน้อยอยู่ที่ f 1.57 ด้วยนะ คือมันสุดๆ เลยแหละครับในด้านของค่า f และเลือกใช้เซ็นเซอร์เป็นของทาง Samsung GN1 CMOS ด้วยนะครับ หรือ CMOS ส่วนกล้องพิเศษกล้องที่ 2 ตัวนี้จะเป็นเลนส์มุมกว้างพิเศษนะครับ ก็จะให้ความละเอียดอยู่ถึง 48 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งถือว่าสูงมาก คือถ้าเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้ให้ความละเอียดมาขนาดนี้ เพราะมันเป็นกล้องเลนส์รองไง แต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าอีกแค่ 2 ล้านพิกเซลเนี่ยก็เท่ากับตัวเลนส์หลักแล้วนะ แน่นอนครับในด้านของความละเอียดของกล้องมุมกว้างพิเศษเนี่ยถือว่ามีสูงพอสมควร ซึ่งเลือกใช้เซ็นเซอร์เป็นของทาง Sony ครับรอบนี้เป็นตัว IMX 598 นะครับ มี gimbal ในตัวด้วยนะครับ ก็คือสามารถกันสั่นแบบ OIS ด้วยครับ ซึ่งทาง vivo นะครับบอกว่าตัว X60 Pro Plus ตัวนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลก ที่ใช้เทคโนโลยี PDC หรือ Pan นะครับ และก็ซูมด้วยนะครับ ส่วนกล้องหลักเนี่ยยังคงใช้โครงสร้างแบบ Nano Crystalline อยู่นะครับ เป็นรุ่นแรกของโลกเช่นเดียวกัน และยังมีการอัปเกรดระบบกันสั่นเข้ามาด้วยนะครับ เป็น 4 แกนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทีเด็ดสำคัญเลยครับ แต่ที่น่าสนใจของรุ่นนี้เกี่ยวกับโหมดการถ่ายกลางคืนก็มีมาเหมือนกันนะครับ โดย Night Mode ตัวนี้ครับเป็น Night Vision เวอร์ชัน2.0 ซึ่งมีความสามารถเปลี่ยนฟ้ามืดมิดให้สวยงามในทันตาเห็นเลยครับ ด้วยการใช้อัลกอริทึมของทาง vivo นะครับ และก็ยังใช้ AI ในการช่วยลด noise ด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นในการถ่ายกลางคืน และยังคงนำตัว Night Scene Mode เข้ามาใช้ในมุมกว้างพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถถ่ายวิดีโอเลนส์ Ultra Wide ในโหมดแสงน้อยได้นั่นเองครับ ส่วนกล้องอีก 2 ตัวแหละครับ ตัวนี้ประกอบไปด้วยกล้อง Portrait นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล และกล้องอีกตัวหนึ่งเป็น Periscope นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ รองรับการซูมสูงสุดถึง 60 เท่าเลยทีเดียวครับ และแน่นอนครับ ทุกคนน่าจะเห็นการจับมือร่วมกันระหว่าง Zeiss นะครับ หรือ ZEISS เนี่ยอันนี้ผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ แต่เป็นการจับมือร่วมกันเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องกล้องนะครับ แน่นอนว่าากล้องของ vivo เนี่ยอาจจะดีขึ้นแน่นอนครับและอาจจะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะครับกับตัว X60 Series ในรอบนี้ ส่วนในเรื่องของวิดีโอครับตัวนี้สามารถถ่าย 8K 30 frame rate ได้นะครับส่วนกล้องหน้าครับ32 ล้านพิกเซลครับรูรับแสงอยู่ที่ f 2.5 กล้องหน้าเนี่ยมีความสามารถถ่ายวิดีโอ 4K 30 frame rate ได้ด้วยนะ ส่วนมาดูที่เรื่องของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตความจุอยู่ที่ 4,200 มิลลิแอมป์ครับพร้อม fast charge อยู่ที่ 55 วัตต์ครับแต่น่าเสียดายไม่รองรับการชาร์จไร้สายได้นั่นเองครับส่วนมาดูที่เรื่องสุดท้ายครับรุ่นนี้ครับแบ่งจัดจำหน่ายมาเป็น2สีนะครับก็คือสี Classic Orange นะครับแล้วก็สี Phantom Blue นะครับโดยในด้านของราคาตัว X60 Pro รุ่นนี้ครับจะมีอยู่ 2 ความจุให้เราเลือกนะครับก็คือ RAM 8 GB ROM 128 GB ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 23,150 บาทนะครับส่วนตัว RAM 12 GB ROM 256 GB ครับราคาจะอยู่ที่ 27,780 บาท ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับและแน่นอนว่าของที่มีมาให้ในกล่องนะครับทั้งเรื่องของหัวชาร์จและก็หูฟังนะครับหัวชาร์จเป็นหัวชาร์จไวด้วยนะมีมาให้แล้วก็แถมมาให้แบบเต็มที่เลยนะครับผมไม่มีเรื่องของการกักเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับโอ้โห ถือว่า vivo ยังคงเป็นแบรนด์มือถือที่ยังคงแถมเรื่องนี้มานะครับซึ่งถือว่าน่าสนใจครับเป็นอีกรุ่นที่สมราคาพอสมควรครับกับสเปคที่จัดเต็มระดับนี้เอาเป็นว่าครับคิดยังไงเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้ครับส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเรื่องของกล้องรุ่นนี้นี่จัดเต็มจริงๆครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยโอ้โหใส่มาสุดๆเลยครับทั้งเรื่องของหน้าจอและก็กล้องเนี่ยอันนี้คือเด่นหลักๆเลยครับและที่สำคัญครับมันยังคงมีเรื่องของ CPU ที่จัดเต็มกับ Snapdragon ด้วยครับ888 ตัวนี้คือสุดๆในฝั่ง Android แล้วส่วนถ้าว่าหลายๆคนอาจจะอยากรู้ครับว่ารุ่นนี้มันจะมีโอกาสเข้าไทยหรือเปล่าครับอาจจะมีโอกาสครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนครับผมแต่ถามว่ามันเป็นไปได้สูงไหมบางคนอาจจะงงๆกับซีรีส์ X อยู่นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจครับแต่คิดว่าถ้าเข้าไทยเนี่ยเปิดมาในราคาประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อาจจะไม่ได้แพงมากอาจจะจับต้องได้นะครับแต่ถ้าสูงไปกว่านี้สูงไประดับหนึ่งอะครับผมอันนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยแบรนด์คู่แข่งครับเขาเปิดมาราคานี้หรือเปล่าครับผมแต่คิดว่าถ้าเปิดราคาที่สูงขึ้นไปกว่านี้อีกมันก็ยังคงน่าสนใจในรูปแบบของ vivo อยู่นะครับถ้าใครที่ชอบ vivo อยู่แล้วรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับขอบคุณผู้ชมมากๆครับที่ดูจนจบถึงวินาทีนี้เอาเป็นว่าครับแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมเข้าไปที่ www.sixzester.com และก็ Facebook Fanpage ZZT I ZIXZESTER รวมไปถึงโซเชียลมีเดียต่างๆเกี่ยวกับ CT Production นะครับขอบคุณคุณผู้ชมมากๆแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again ทุกๆคนครับบ๊ายบาย